อันนี้คือใช้โหมดบินตามนะครับ โดยจับ GPS จากตัวรีโมทนะครับ เราเดินไปข้างหน้าแต่มันก็จะถอยหลังนะครับท่านผู้ชม เป็นสระฝั่งนี้ เห็นไหม นี่ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกมุมได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกันกับ บ่อปลาเราได้เลย โอเคมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการ Mr. PK Review นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมีสินค้าดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ICT หรือว่าสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมาฝากทุกท่านทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ครับแน่นอนครับวันศุกร์นี้นะครับ ผมก็จะมีสินค้านะครับ มารีวิวท่านผู้ชมอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินค้าอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ let's go สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับรายการ Mr. PK Review นะครับ จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวโดรนนะครับ ตัว S6S นะครับมินิตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ brushless แล้วก็มี GPS ในตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทดสอบว่าโดรนมันจะบินไปได้ไกลขนาดไหน แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการบินเนี่ยนะครับ ทั้งหมดได้ประมาณกี่นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน โอเคครับ ก่อนอื่นก็จะเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน อ๋อลืมบอกไป ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเล่นทุกครั้งนะครับ ให้เราเข้าไปที่ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อคำว่า HF GPS 5G นะครับ แล้วก็ดำเนินการเชื่อมต่อนะครับของผมขึ้นเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่แอป XR Drone RX Drone นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัว เครื่องกับตัว รีโมทนะครับ ก็จะสัมพันธ์กัน ทีนี้นะครับเราก็จะมาที่ Start File อันนี้คือภาพที่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบบินไปว่ามันจะบินไกลขนาดไหนนะ เอาประมาณความสูงสักประมาณ 20 เมตร นะครับ อันนี้คือ ท้องนาของเรานะครับถ่ายรูปเก็บได้ด้วย ป้าย เขาบอกว่าโดรนลำนี้สามารถบินได้ไกลนะครับ 1.5 กิโล เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไปได้ไกลตามที่เขาบอกจริงไหม อันนี้คือภาพที่เราได้จากการบินนะครับ โอเคยังไม่หลุดครับยังไม่หลุด ตอนนี้ไปได้ประมาณ600 เมตร800 เมตร 900 เมตร 1 จุด ยังไปได้อีกครับ โอเคอันนี้คือ 1.593 เมตรนะครับ ลองไปอีกครับจะไปได้อีกไหม นะครับจะสุดพื้นที่นาผมละ165ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าโดรนรุ่นนี้มัน มี GPS สามารถบินกลับมาได้นะครับ โอเคภาพสัญญาณยังไม่หลุดนะครับ ตอนนี้ไปที่2076 เมตร โอเคสัญญาณภาพมาแล้วนะครับ เราก็จะหันกลับคืน ปึ๊บ ทำให้รูปภาพสวยงาม อ๋ออยากได้แบบไหนเราสามารถปรับได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ธรรมดา อันนี้แบบ ออกเขียวๆหน่อย อันนี้ beautiful ออกขาวๆ นะธรรมดานี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ ฟังก์ชันตัวนี้ดูนะครับ follow นะครับ มาที่ GPS following มันก็จะวิ่งหามาที่ รีโมทเรานะ เห็นไหมเราไม่ได้บังคับอะไรเลย มันมาเองนะครับ ปึ๊บ มาที่ตรงนี้มันก็จะมาหยุด แหมเราเดินไปข้างหน้าแต่มันก็จะถอยหลังนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าสามารถที่จะเอาไป เป็น โดรนถ่ายทำ นะครับแบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็มาสิ้นสุดของ ตัวสระอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราอ้อมมาฝั่งนี้ แล้วมันจะบินข้างๆเรานะครับทีนี้ เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับเราก็จะเห็นเป็นสระฝั่งนี้ เห็นไหม นี่ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกมุมได้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปกันกับ บ่อปลาเราได้เลย ดันออกไปข้างหลังอีกนิดนึง นะ โอเค ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ โอเคมันก็จะบินตามนะครับ ก็จะบินตามเรา มาแล้ว โอเคมันก็จะตามเราแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ยอดไหม โดรนในราคาแค่หลักพันนะครับ สามารถทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นี่ เราสามารถใช้เรื่องของการบินสำรวจนะครับได้เลยนะครับ ว่าเราเดินทางไปตรงนี้เราก็ให้มันบินตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้เลย ตรงนี้ นี่ครับ โอ้ค่อนข้างทุลักทุเลนะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปให้มัน สุดตรงที่ของเรานะครับ ตรง ขอบสระนะครับหรือว่าขอบบ่อปลานะครับที่เราได้ขุดไว้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไป เดี๋ยวเรามาวิ่งนะครับทีนี้เราวิ่งว่ามันจะบินตามเราทันไหมนะไป มาแล้วครับ มาแล้ว อันนี้คือใช้โหมดบินตามนะครับ โดยจับ GPS จากตัวรีโมทนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ โอเค เหนื่อย โอเคนะครับตอนนี้เราก็ มาสู่ จุดที่เราบินขึ้นละเดี๋ยวเรา ไปดูน้องวัวกัน นี่น้องวัวนะครับน้องวัว เดี๋ยวเราไปดูน้องวัวกันนะครับ เราจะไปดูปฏิกิริยาของวัวนะครับ ว่าเห็นโดรนแล้วนะครับวัวจะมีความรู้สึกยังไง นะ มี วัวสองตัวกำลังให้ความสนใจครับ มีน้องวัวเรากำลังให้ความสนใจสองตัวนะครับ แบตหมดแล้ว เตือนแล้วนะครับ ไป โอเค ก็เดี๋ยวเราจะให้ โดรนกลับมาเองนะครับโดยที่ เราไม่ต้องกดอะไรใดๆนะ ให้ยังแม่ เดี๋ยวโดรนจะกลับมาเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันจะลงนะครับ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ผมจะวางนะครับรีโมท ไว้ที่ตรงนี้ นะครับแล้วให้โดรนมันมาลงเองนะโอเค เดี๋ยวรอดูนะครับจังหวะที่ ไปถึง ตอนนี้นาทีละที่9แล้วก็ไปกับอีก30วินาทีนะครับ29 28 29ละ30นะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลง นะครับมาตอนกี่นาที ตอนนี้แบตเตอรี่ แปลว่าแบตเตอรี่เรา นี่มาแล้ว เลเวล1นะครับมันก็ยังจะเตือนเราอยู่แต่ถ้าเลเวล2ปั๊บมันจะบินกลับขึ้นมาทันทีนะ แล้วก็หาที่ลงครับ แล้วก็จะมาหาที่ลงตรงที่มันลงของมันเองนะครับ นี่ครับเห็นไหมมาละ นี่มาแล้วลงเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นการรีวิวนะครับว่าโดรน S6S Mini นะครับมอเตอร์ brushless มี GPS ในตัวเนี่ยนะครับมันสามารถบินไปได้ไกล อย่างที่เขาบอกไว้นะครับจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ภาพคมชัดฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับผมลองพาทุกท่านมาเล่นแต่วันนี้ฟังก์ชันที่ผมพาทุกท่านเล่นนะครับเป็นฟังก์ชันบินตามนะครับในกรณีที่เราทำธุระหรือว่าอะไรให้กดบินตามเราเวลาเราไปนั่นไปนี่มันก็จะบินตามตัวเรานะครับซึ่งผมเลือกเป็นการติดตามผ่าน GPS ของมอเตอร์ของรีโมทนะครับมันก็เลยทำให้ เวลาเราห่างไกลจากรีโมทเนี่ยมันไม่ตามเรา แต่ว่าถ้าเรา นำรีโมทอยู่ใกล้ๆเรานะครับ มันก็จะบินตาม แล้วก็นี่คือความละเอียดนะครับที่ได้จากตัวกล้องที่ ตอนนี้นี่ผมถ่ายอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับ นี่ คมชัดนะครับ ความละเอียด Full HD นะแต่ว่าในเรื่องของสียังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้ผ่านตัวฟังก์ชันได้เนาะ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้าที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์หน้าศุกร์หน้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมจะมีสิ่งไหนดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.